สวัสดีครับ ผมนายเดมอน วันนี้ก็จะมาแปลกหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่ได้มาพร้อมกับ Artery Gear JP แต่เป็น Server Global แทน คือตอนนี้นะครับ ดูภาพรวมแล้ว Global เนี่ยตาม JP ทันแล้วนะครับ อาจจะห่างอยู่แค่ไม่กี่วันสำหรับบาง Event แต่รอบนี้นะครับมันทันกันแล้วก็ขอใช้ตัว Global แทนแล้วกันครับ มีอะไรบ้างก็มาดูกันครับ อันแรกสุดเลยที่ต้องพูดก็คือการมาถึงของ Nio ตัว Limited นะครับ การันตีที่ เก้าสิบ ครั้งโดยการใช้เศษเหรียญนะครับไปแลกที่ Supply Shop อันที่สองนะครับเป็นเรื่องของ Battle Pass นะครับ เฉพาะกิจหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่าตอนนี้นะครับ Battle Pass จะมีเลือกเป็น สาม แบบก็คือแบบฟรี แบบเพิ่มเติม แล้วก็แบบเต็มแพ็กเกจ ซึ่งของจาก Battle Pass รอบนี้นะครับ ใช้แลกของเฉพาะอีกทีนึง ซึ่งอาจจะเป็นเจาะจงสำหรับ Event นี้โดยเฉพาะนะครับ นั่นก็คือเหรียญ Nio นั่นเอง อันที่สามนะครับ ช่องไอเทมใหม่และก็โหมดใหม่ Cat of Puzzle นะครับ ที่ใช้เพื่อสะสมแต้มแลก Cat of ที่เป็นไอเทมสวมใส่ช่องใหม่นะครับ โดยมันล็อกประเภทไว้ด้วย ตอนนี้นะครับผมมีแค่ Morris Cat Off นะครับ ได้จากการสุ่ม Gacha หนึ่งร้อยห้าสิบเพชร แต่หากไม่อยากเสียเพชรแล้วก็ไม่รีบนะครับ สามารถลง Cat of Puzzle นะครับ โหมดนี้นะครับ ทุกคนมีสิทธิ์เท่ากัน เพราะว่าตัวละครที่เห็นนะครับ เป็นตัวละครที่ภารกิจให้มา สามารถเลือกได้ สี่ ครั้งต่อรอบนะครับ แล้วก็ไม่สามารถเลือกซ้ำได้ด้วยในรอบต่อไป ดูที่ช่องด้านล่างนะครับ จะมีบอกว่าสามารถเลือกได้ที่กี่ตัวที่ระดับไหน โดยสีทองนะครับ ให้ลงได้แค่ หก ตัว สีม่วง สาม ตัว สีฟ้า สาม ตัว สรุปคือเราต้องจัดทีม สาม ทีมที่ไม่ซ้ำกันในแต่ละด่านนะครับ แล้วก็ระดับความยากอีกด้วย โดยเงื่อนไขนี้นะครับ จะอยู่ตลอดจนกว่าจะจบระดับความยากดังกล่าวครับ รางวัลที่ได้นะครับ ก็ใช้ในร้านค้า Cat Off นั่นเอง ต่อมาก็ดูตัวใหม่บ้างนะครับ ที่จัดเป็น Limited นั่นก็คือ Puppet Queen Nio สำหรับตัวนี้นะครับ ใช้บัตรน้ำเงินในการกด สามารถใช้บัตรแดงแลกได้ที่ร้านค้า Supply นะครับ สิบ บัตรแดงต่อบัตรน้ำเงินหนึ่งใบ แล้วก็ถ้าเหลือนะครับ ไปใช้ตัวอื่นไม่ได้ เพราะงั้นก็ค่อยๆแลกไปครับ ถ้าไม่สนใจเรื่องแรงนะครับ ก็สบายใจได้การันตี เก้าสิบ ครั้งครับ Puppet Queen Nio นะครับ ระดับ ห้า ดาว ตำแหน่ง Striker ธาตุไฟฟ้ามีสกิลดังนี้ครับ สกิลที่หนึ่งนะครับ โจมตีหนึ่งเป้าหมายพร้อมเร่ง turn ตนเอง เมื่ออัพเลเวลนะครับ เพิ่มอัตราเร่ง turn แล้วก็ damage สกิลที่สองนะครับ มีสองเงื่อนไข อันแรกนะครับ จะเป็น Active Skill โจมตีหนึ่งเป้าหมายไม่สนค่าป้องกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมรับพลังงาน ยี่สิบ หน่วย หากเป้าหมายตายรับพลังงานเพิ่มอีก สี่สิบ หน่วย อันที่สองนะครับ จะเป็น Passive Skill เมื่อตายฟื้นฟู เอช พี ตนเอง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อม reset skill สองและสาม พร้อมกับเพิ่มพลังงาน หนึ่งร้อย หน่วย และเร่ง turn ตนเอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ Passive นี้มี cooldown หก turn นะครับ เมื่ออัพเลเวลเพิ่มอัตราฟื้นฟู เอช พี แล้วก็เรื่องของ damage ครับ สกิลที่สามนะครับ โจมตีทุกเป้าหมาย แล้วหากฆ่าเป้าหมายได้ reset cooldown ทันที หากพลังงานชาร์จเต็มนะครับ ใช้สกิลนี้ทันทีเช่นกัน พร้อมกับล้างพลังงานออก โดย damage จะรุนแรงกว่าใช้การใช้สกิลสามตามปกติ เมื่ออัพเลเวลเพิ่ม damage แล้วก็ลด cooldown ครับ ต่อมาก็มาดูส่วนที่พิเศษกว่าตัวอื่นนะครับ นั่นก็คือ Nio นะครับ เมื่ออัพ rank skill สองจะอัพความสามารถเพิ่มขึ้น โดยที่ rank สามนะครับ นอกจากการโจมตีปกติแล้วจะ buff damage เพิ่มขึ้นให้ทีมอีกด้วย ซึ่งผมแนะนำนะครับให้ลองถ้าจะไปถึงไม่แน่ใจว่าจะไปกันได้ถึงเท่าไหร่นะครับ ก็แนะนำว่า rank สี่ถึง rank ห้าครับ เพราะว่าที่ rank สี่เนี่ยจะได้ทั้งได้ buff damage แล้วก็ critical damage ส่วน rank ห้านะครับจะได้ reset skill สามเมื่อพลังงานเต็ม ส่วนเรื่องว่าสามารถใช้บอลบอลอัพ rank ได้หรือไม่ อันนี้ผมไม่รู้นะครับ เพราะว่าผมไม่มีบอลบอลห้าดาว ไปลองกันเองแล้วกันครับ สรุป Puppet Queen Nio นะครับ เป็นตัว damage ที่คล้ายๆกับตัว
戻すのです。
สาม ดาวอย่าง Grace นะครับ แต่ว่าเรื่อง damage นี่คนละเรื่องเลย
すべてのエージーは平和のために戦っています。
คือ skill สามเนี่ยฆ่าแล้วก็ reset ส่วน skill สองนะครับ
私たちは
skill นี้เป็นตัวที่ skill หากินเด่นกว่า
戦争のための兵器なんかじゃありません。
skill สามซะอีก ถ้าเอาไปสู้พวก พี วี อี นะครับ สามารถใช้ skill สองฆ่า สอง ครั้งก็ใช้ skill สามได้ละ หนึ่ง ครั้ง โดยไม่นับ cooldown อีกด้วย แล้วถ้าปลด rank สาม rank สี่นะครับ skill สองนะครับจะ buff ทั้ง damage แล้วก็ critical damage เพิ่มมาอีก ก็คือ damage เนี่ยจะเพิ่มพุ่งขึ้นอีกมาก แล้วก็บิวง่ายด้วยเพราะว่าไม่เน้นแค่ damage กับ critical damage เท่านั้นพอ ไม่ต้องกลัวตายอีกด้วยนะครับ เพราะว่าเมื่ออัพ
すべてのエージーは平和の
skill สองเต็มการเกิดใหม่จะมาพร้อมกับ เอช พี เต็มเลย โดยการเกิดใหม่มี cooldown หก turn แต่ว่าการ Active Skill มี cooldown แค่ สาม turn เท่านั้น คือไม่ว่าคุณจะอัด
無駄ですよ。
rank เต็มหรือไม่เต็มยังไงก็น่าใช้อยู่ดีครับ
わ
โอเคครับ อัปเดตนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวผมก็ขอดูสักพักนะครับว่า Global กับ JP เนี่ยจะมีห่างกันอีกหรือเปล่า ถ้าไม่ห่างผมอาจจะย้ายมาทำ Global เป็นอย่างทางการแล้ว แล้วก็สำหรับเสียงที่ผิดพลาดเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ไม่ต้องแปลกใจครับ ไมค์ผมเสียเรียบร้อยแล้ว เสียงอาจจะเป็นอย่างนี้ไปสักพักนะครับ จนกว่าจะหาไมค์ใหม่ได้
無駄ですよ。すべて。
แล้วค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ
無駄ですよ。くぐつ。